ความทุกข์มีกรณีเดียวคือ ยังไม่ได้อะไรสมใจอยาก ความทุกข์มีกรณีเดียวคือ เมื่อมีความอยากสิ่งใดย่อมมีความทุกข์กับสิ่งนั้นเพราะมันจะไม่ได้สมใจอยากสักที จนกว่าจะได้สิ่งนั้นมาแต่มันก็จะมีความอยากอย่างอื่นเพิ่มเติมอีก และก็จะไม่ได้สมใจอยากในสิ่งเพิ่มเติมเรื่อยไปเรื่อยๆดังนั้นความพ้นทุกข์ที่แท้จริงจึง หยุดสิ้นอยาก เมื่อหมดอยากต่อสิ่งใด ความทุกข์ก็ไม่มี หรือสิ้นตัณหานั่นเอง ความอยากไม่สิ้นสุดความทุกข์ก็ย่อมไม่สิ้นสุด คนเราจะอยากไปมากที่สุด จนให้มันสมใจอยากและจึงจะสิ้นสุด ไม่มีใครสมใจอยากกิเลสมีแต่มากขึ้นไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อได้แล้วก็อยากได้เพิ่มมากอีกได้แล้วก็อยากได้เพิ่มมาอีก ต้องเห็นโทษพิษภัยของความอยาก ไม่งั้นความทุกข์ก็จะไม่สิ้นสุดหรือไม่สิ้นสุดแห่งทุกข์ เขาเริ่ม สงบตัวลง แต่ยังขออยากสงสัยอีกหน่อย เพราะเขายังมีความอยากอยู่ แต่จะบังคับให้สิ้นอยากโดยที่ใช้บังคับก็ไม่ได้ แต่ต้องเห็นโทษพิษภัยของความอยากมันก็ยังมีความดิ้นรนไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อยังมีความดิ้นรนก็ยังมีความทุกข์อยู่ แต่จะไม่บีบบังคับตัวเองให้หยุดอยากมันทำไม่ได้ถ้ายังไม่ยอม จะมันไม่ยินยอมใจไม่ไม่ยินยอมพร้อมใจจากใจ ต้องเห็นคุณ ว่าถ้าใจหยุดอยากแล้ว มันก็จะพบซึ่งความสงบร่มเย็นเป็นสุขพ้นทุกข์ ตลอดกาล ต้องเห็นโทษ ว่าถ้ายังมีความอยากมีความดิ้นรนอยู่ความทุกข์ย่อมไม่สิ้น ต้องเห็นคุณและโทษ ใจมันจะค่อยๆยอมรับ เมื่อเขายังไม่ ยังอยู่ในสภาวะที่ก็ยังติดไปอยู่เนี่ยเขายังไม่สิ้นสงสัยอ่ะก็ต้องให้ถามจนสิ้นสงสัย มันอาจจะ ถามทั้งเดือนเลยทั้งวันทุกเดือนทุกวันทุกวันจนเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนถามอย่างนี้แน่ให้ให้ถามไม่จบสิ้น เนี่ย ต้องถามอย่างเนี้ย ให้โอกาสถามจน คำถามเนี่ยสมมุติว่า ก่อนถามเนี่ยมาตั้งต้นที่พันคำถาม เดี๋ยวถามไปตามไปตามไปมันจะมากกว่าพันไม่ได้แล้วมันก็จะค่อยๆน้อยลง ถามไปเดือนแรกมันอาจจะมีพันคำถาม ถามเดือนที่สองมันจะลดลงเหลือห้าร้อยคำถาม ไอ้ตอนที่เขาถามอยู่พันคำถามเขาก็ไม่รู้สึกเป็นทุกข์อะไรไงเพราะเขาจะมีเรื่องที่ให้ถามเยอะพันคำถามเดือนแรก แต่พอถึงเดือนที่สองอ่ะใครจะถามต้องพันคำถามเพราะมันถามมาแล้วเดือนหนึ่ง เพราะนั้นเขาต้องอยู่ถามให้ครบเดือน พอเดือนที่สองมันก็จะเหลือตั้งห้าร้อยคำถาม ห้าร้อยคำถามถามไปเถอะห้าร้อยคำถามถามอีกเดือนหนึ่ง พอถึงเดือนที่สามเนี่ยมันจะไม่เหลือถึงห้าร้อยคำถามหรอก มันจะเหลือตั้งสองร้อยห้าสิบคำถาม พอจบเดือนที่สามแล้วเนี่ย เขาก็ถามไปอ่ะมันจะไม่มีคำถามมากกว่าสองร้อยห้าสิบคำถามหรอก มันอาจจะเหลือสักไม่กี่คำถาม สักสิบคำถาม สุดท้ายอ่ะ พอ ถามหมดแล้วเขาก็ไม่รู้จะถามอะไรแล้วจะถามอะไรอีกถามจนหมดแล้วสามเดือนสี่เดือนติดต่อกัน มันก็รู้จะถามอะไร เมื่อหมดคำถาม ก็หมดคำตอบ สิ้นสงสัย ไร้คำตอบก็ไม่ต้องถามใครอีกต่อไป ขณะจิตนั้นเองก็ ปัจจตังก็เกิดขึ้นเลยว่าที่ถามมาทั้งหมดเนี่ย เพื่อวัตถุประสงค์เดียว สามเดือนสี่เดือนที่ถามมาต่อเนื่องเพื่อ สิ้นสุด ของคำถาม และสิ้นสุดของคำตอบ ไร้คำถามไร้คำตอบก็ไร้ตัวตน ไร้ผู้สงสัย ไร้ผู้จะเอาผลประโยชน์อะไรจากคำตอบ จึงรู้ว่าอันนั้นเนี่ย คือความสงบที่แท้จริง นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขใดเล่า จะเหนือกว่าความสงบเป็นไม่มี แต่ถ้ายังสงสัย สงสัยก็ต้องถามไม่ใช่สงสัย ไม่ใช่ผิด และเหตุผลนี้เอง ที่พระนาคเสนยอมให้พระเจ้า มิลิน เนี่ยพระเจ้ามิลิน ถาม รู้สึกจะจำไม่ผิดสามเดือนเต็ม ยอมให้ถามทั้งวันทั้งคืน สามเดือนเต็ม เพราะพระเจ้ามิลิน มี ความสงสัยเยอะมีปัญญาเยอะเจ้าปัญญาเจ้าปัญหามันคู่กัน คนเจ้าปัญญากับคนเจ้าปัญหามันคู่กัน พระพระนาคเสนเป็นผู้มีปัญญา มากก็เลยให้พระเจ้ามิลินเนี่ยถามอยู่สามเดือนประมาณเนี้ย พระเจ้ามิลินเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เก่งทั้งบูเก่งทั้งบุญ เก่งทั้งบุญเก่งทั้งบู มีปัญญามากปราดเปรื่องมาก ถามไป ว่าเดือนแรกๆก็ยังมีคำถามเยอะเดือนที่สองก็เริ่มน้อยลง เดือนที่สามก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง จนสุดท้าย หมดคำถาม สิ้นคำตอบหมดคำถาม ไร้ผู้สงสัยก็ไร้ตัวตน สละราชบัลลังก์ ออกบวชก็บรรลุพระนิพพาน ในเวลาไม่นาน เพราะสิ้นสงสัยแล้ว เพราะฉะนั้น ต้องถามไม่สิ้นสงสัย อนุญาต แต่ ถามเพื่อสิ้นคำถามเพื่อสิ้นคำตอบ ไม่ใช่ไม่ให้ถาม ก็เหมือนพระเจ้ามิลิน หมดคำถาม จึงเป็นปัจจตัง